มีคำถามเป็นแฟนกับเราปะ งั้นเดี๋ยวละลายพฤติกรรมจะได้หายอาย
เริ่มตรงนี้
เป็นแฟนกับเราไหม
อุ้ย
ปกติมีแต่คนสั่งแหวนนะจากเขาแต่วันนี้ผมมีแหวนให้เขา ผมขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณชูชัยของทุกคนหน่อยได้ไหมฮะ ชีวิตของคนคนนี้นะมีแต่ให้คนนู้นให้คนนี้ให้คนนั้นแต่ไม่เคยที่จะมีใครให้เขานะผมเคยพูดบอกว่าเธอรวยเธอรวยไปเถอะแต่ถ้าถามฉันฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากเธอแล้วแต่ว่าวันนี้ฉันมีอะไรจะให้เธอวันนี้แหวนอันนี้เป็นสิ่งที่ ฉันให้เธอทำด้วยตัวเธอและฉันเป็นคนสั่งให้เธอ มีคำถาม
อย่าบอกนะว่าจะคุกเข่า
เป็นแฟนกับเราปะ ถ้าใครอยากให้เขาเป็นแฟนกับผมนะขอเสียงกรี๊ดดังๆทีได้ป่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวละลายพฤติกรรมจะได้หายอาย
เริ่มตรงนี้
เป็นแฟนกับเราไหม
อุ้ย คือบอกก่อนนะคะอันนี้ไม่มีในสคริปต์นะคะมีแค่
เป็นเป็น
ชัวร์นะ
เริ่มเนาะ
แต่เราขออย่างเดียวคืออยากทำอะไรก็ทำใช้ชีวิตให้มีความสุขโอเค
โอเคครับ
โอเค enjoy ทุกคนขอเสียงปรบมือหน่อย เธออยากใส่นิ้วไหน
แล้วอย่างนี้เราจะเคลียร์กับการยังไงล่ะ การก็จะโพสต์ไหมอ่ะ เธอต้องปกป้องพี่ชูชัยด้วยนะ
ทำไมเธอมือสั่นอ่ะเธอตื่นเต้น
พี่ชูชัยเขาสู้ไม่ได้นะเขาเป็นคนเถียงไม่ไหวนะ
โอเคเดี๋ยวหาว่าเป็นแฟนจริงแฟนปลอมนะ เราเห็นคู่เอกทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้โอเค ขอให้ทำงานนะแล้วก็ enjoy กับชีวิตทุกวันนะฮะตอนนี้ก็คือ enjoy ชีวิตและทำงานให้เต็มที่แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขพอ happy happy นะครับแล้วก็ขอให้ขายได้เยอะแล้วก็ฝากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะช่วยสนับสนุนเพจจากคุณชูชัยด้วยนะขอเสียงดังๆทีนึงแล้ว